ตอนในรายการผมทิ้งค้างกันเอาไว้ ประเด็นเรื่องกรณีกลุ่มทะลุวังเนี่ยท่านผู้ชม
อืม
เนี่ยมันก็มีมุมซึ่งผมก็คิดว่าแม้กระทั่งคนสนับสนุนก้าวไกลนะ มองปรากฏการณ์นี้บางคนก็ไม่สบายใจ มันก็เป็นปรากฏการณ์ คือ กรณีพรรคเพื่อไทยเนี่ยมองในมุมนิติบุคคลเขาเป็นเอกชน แต่มองในมุมการเมืองเขาเป็นพรรคการเมือง
ค่ะ
มันก็ก้ำกึ่งไง
อืม
แต่วิธีการของทะลุวัง แน่นอนไปด้วยชุด พี พี อี ที่ต้องการสื่อความหมายอะไร
เรื่องโควิดนะคะ เพราะไปกับแอลกอฮอล์ด้วย น้ำยาแอลกอฮอล์แล้วก็
ตอนต้นเนี่ยเขาไปตะโกนต่อว่าต่อขานนะไปดูตอนต้นคลิปที่เรายังไม่ได้เปิดในรายการนะขอดูสักนิดหน่อยนะ
ค่ะ
ออกมาแล้ว ใครมันบอกว่าไม่ได้แตะหนึ่งสอง แคนดิเดตนายกพรรคไหนแม่งพูดว่ามันจะแก้หนึ่งสอง เศรษฐาไหมไปดีเบตตั้งกี่เวทีที่พูดไว้ว่าจะแก้หนึ่งสองฮะ ที่บอกต้องคุยกันอย่างงู้นอย่างนี้ก่อนเลือกตั้งพูดดีกับประชาชน ทรยศไม่เลิกตอนโควิดเนี่ยมึงจำได้บ้างไหมฮะมันสกปรก มันล้างคราบเลือดมันล้างชีวิตมันไม่อยู่ข้างประชาชน มันสนใจแต่อำนาจและกูบอกแล้วว่ามึงเพ้อเจ้อ ถ้ามึงมันสกปรกโสโครกอีหนูโสโครก ถ้าเผด็จการเนี่ยมันฝังลึกในพรรคมึงแล้วไอ้สัส พวกนี้มึงอะเพ้อเจ้ออีพวกเพ้อเจ้ออีพวกเพ้อเจ้ออีพวกเพ้อเจ้อ วันนี้เชื้อโรคเยอะนะครับ ก้าวไกลทุกคนเธอน่าน กัญชาเนี่ยไม่ดีกับสุขภาพบ้างใช่ไหม ฮะ ไอ้ คราวที่แล้วมึงแหมพิสูจน์หลักฐานนู่นนี่นั่นเนี่ยก็มีคนตายคนตายของจริงของที่ราชประสงค์คนตายของจริงอ่ะมันโควิด
นี่ครับผู้ชม บางช่วงต้องมีการดูดเสียง บรรยากาศก็เป็นแบบนี้แหละ
ค่ะ
แล้วบางนี่เนี่ยเขาก็มีการ เขาเรียกอะไรนะป้องกันใช่ไหม
ค่ะ เอาแผงเหล็ก
ก็เป็นรปภเอกชนน่ะ
ค่ะ เอาแผงเหล็กมากั้นเอาไว้
นี่
ตรงประตูทางเข้าพรรคเพื่อไทยค่ะ
อันนี้ก็เป็นการยากการบ้านที่ยากอีกข้อหนึ่งของเพื่อไทยก็คือ เอาล่ะเข้าใจตรงกัน กลุ่มมวลชนกลุ่มนี้คงไม่ได้เลือกเพื่อไทยมาหรอก
อืม
แต่ พรรคการเมืองที่ได้ชื่อว่าฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย ถ้าเป็นรัฐบาลขึ้นมาแล้วเจอเขาเอาลักษณะความเคลื่อนไหวลักษณะอย่างนี้ก็ยาก เพราะไม่ใช่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ใช่ไหม
อืม
หรือจะใช้คอนเทนเนอร์เหมือนกัน
อืม
นี่ แต่แน่นอนปฏิบัติการของกลุ่มทะลุวัง หลักๆคุณบุ้งใช่ไหม
คุณบุ้งเนติพรค่ะ
หรือแม้กระทั่งตะวันใช่ไหม
คุณตะวัน
ดูภาพตอนตะวันเจรจากับเจ้าหน้าที่ตรงกาดรปภและดูจะมีเจ้าหน้าที่เพื่อไทยลงมาคุย ลักษณะที่จะปิดทางอ่ะ แล้วก็ไปดึงรั้วเนี่ยดูภาพตรงนี้สักนิดหนึ่งนะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ให้น้องเดี๋ยวพี่ให้น้องดูให้น้องสบายใจ ให้น้องดูน้องปล่อยแล้วน้องปล่อยแล้วค่อยปล่อยอ่ะ
เอามอไซค์ไปนู่น
เดี๋ยวให้เขาเปิดประตูให้คุณดูเปิดรถกระจกให้คุณดูเลยว่า ครับใช่ครับ
นี่ ระหว่างนั้นหลังจากประชุมสองพรรคเสร็จสรรพแถลงเสร็จสิ้น นี่เป็นบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชม นอกจากที่เรานำเสนอไปในเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งก็ได้แต่มันยังมีประเด็น กระทบกระทั่งกับสื่อที่เราไม่ได้นำเสนอก่อนหน้านี้น้องไป
อ๋อตะวันจะเช็คทุกคันเลยใช่ไหม
เป็นสื่อชายคนหนึ่งใช่ไหม ลักษณะเหมือนกับโดนพลุแฟร์ ตอนสักสี่โมงสี่สิบห้านาทีก่อนที่จะเลิกด้วยซ้ำไป
เข้าที่ตาค่ะ
นี่ ไม่ใช่สิอันนี้ไม่ใช่
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นช่วงขวดน้ำ
อันอ่ะ
มันจะมีช่วงที่เหมือนกับนักข่าวโดนพลุแฟร์ที่ตา แล้วก็เลยเกิดความโมโหอะค่ะ
อ่า
เดินเข้าไปหากลุ่มทะลุวัง แต่ว่ามีสมาชิกคนหนึ่งที่ใส่เสื้อยืดสีดำอะค่ะ
แล้วก็
ตอบโต้ด้วยถ้อยคำหยาบคาย
อ่ะ ไม่ใช่อันนี้สิ ท่านผู้ชมใช่หรือเปล่า
นักหนาวะ กูปาใส่นักข่าวตรงไหน มึงจะอะไรกับกูนักหนา กูปาใส่นักข่าวตรงไหน มึงดู ที่มึงเห็นไหม มึงเก๋ามากเหรอ พี่นักข่าวนะพี่นักข่าวเขาโดน พี่นักข่าวเขาโดนพลุนะครับ ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นเขาเป็นนักข่าวเขาโดนพลุเขาโดนพลุที่ปา เขาเลยโมโหเขาเป็นนักข่าวเขาโดนพลุที่ปาเขาเลยโมโห ใจเย็นใจเย็นเขาไม่ได้การเขาไม่ได้นักการเมืองเขาไม่ได้นักการเมือง นักข่าว เขาโดนพลุที่ปาไป โอเค เป็นนักข่าวนะครับไม่ใช่นักการเมืองเป็นนักข่าวที่โดนพลุปาไปนะครับที่น้องปาพลุใส่ไปโดนเขาเขาเลยโมโหนะครับ เขาของของของขึ้นเลยเมื่อกี้นะฮะ ก็เกือบปะทะกันนะครับ
นี่แหละฮะท่านผู้ชม อันนี้คือเรื่องพลุใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนไปโดนตา
ไปโดนตานักข่าวแล้วก็เหมือนพอนักข่าวเข้าไป
อ่า ถาม
ถามก็ปรากฏว่ามีน้องผู้ชายคนนึงอะค่ะตอบโต้ว่านักข่าวประมาณนั้นแหละว่าแล้วปาใส่นักข่าวตรงไหนล่ะ
แต่ว่าดุเดือดฝั่งนักข่าวก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ค่ะ
ว่าทำไมถึงมาทำแบบนี้ ก็เลยเกิดการวิวาทะแล้วก็ต้องมีรปภ
มึงจะอะไรกับกูนั่งหนา กูปาใส่นักข่าวตรงไหน มึงดู
เสร็จจากตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นนะทางฝั่งนักข่าวก็ปะทุอารมณ์ขึ้นมาเหมือนกันเนี่ยน้องไบร์ทก็ตะโกนด่าว่าเก๋ามาจากไหน
พี่นักข่าวนะครับพี่นักข่าวเขาโดน พี่นักข่าวเขาโดนพลุนะครับ ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นเขาเป็นนักข่าวเขาโดนพลุเขาโดนพลุที่ปา เขาเลยโมโหเขาเป็นนักข่าวเขาโดนพลุที่ปาเขาเลยโมโห
นี่ ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่เราเล่าไปทบทวนอีกทีหนึ่งก็ได้อันนี้เป็นเรื่องขวด
ขวดน้ำ
ไปโดนน้องผู้นักข่าวผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ นี่ค่ะ
โดนนักข่าวอีกแล้วครับสองคนแล้วครับ เมื่อกี้พี่คนที่เขาโวยวายเขาก็โดนพลุนะครับ เขาดังพี่เขาเลย เขาดังพี่เขาเลยนะครับเมื่อกี้ผมก็อยู่ข้างๆพี่เขาครับ
อืม คือทางฝั่งของทะลุวังก็บอกว่าจะปาใส่ตำรวจ แต่นักข่าวก็บอกว่าขอโทษคำเดียวก็จบแล้วแต่ปรากฏว่าเสียงของคุณบุ้งที่ตอบกลับมาก็คือไม่ต้องทำข่าวให้ไปที่อื่น
ใจเย็นครับใจเย็นค่อยๆคุย ค่อยๆคุยกันครับ
นี่ตะวันก็มาขอโทษใช่ไหมฮะ
ค่ะมาขอโทษแทน
ใครจริงๆขอโทษทุกคนเลยค่ะพี่ต้องใครโดนอะไรขอโทษนะ
ซึ่งตอนนี้นะฮะทางผู้สื่อข่าวก็ได้มีการมา บอกน้องๆนะฮะโดยก็ได้มีการ ขอโทษกันเกิดขึ้นระหว่างน้องๆกลุ่มทะลุวังกับผู้สื่อข่าว
พวกพวกหนูผิดจริงๆ พวกหนูผิดจริงๆขอโทษ พี่พานแบบเยอะแล้วอ่ะ ไม่ไม่ไม่ เข้าใจค่ะขอโทษขอโทษจริงๆพี่
น้องแต่เรื่องปลาประทัดอะต้องระวังหน่อยนะปลาประทัด
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเตือนเตือนกันกับเพื่อนอีกทีขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษจริงๆทุกทุกคนเลยนะคะขอโทษด้วย
นี่ฮะก็น้องๆก็มีการส่งตัวแทนมาขอโทษนะครับกับทางสื่อมวลชนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่แน่นอนเหตุการณ์ใหญ่เมื่อวานนี้จะเป็นเหตุการณ์ตอนที่คุณพิพัฒน์
เข้าใจด้วยนะฮะว่า
รถออกมาจากตึกที่ทำการพรรคเพื่อไทย
ข่าวเนี่ย
ค่ะ
แล้วมาเจอกับมวลชนทะลุวังขวางทางอยู่โดยเฉพาะบุ้งเนติพรใช่ไหม
นะครับ
อืม
แล้วจังหวะนั้นคุณ
พิพัฒน์
พิพัฒน์รัชกิจประการรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
ลงมา
รัฐมนตรีท่องเที่ยวลงมา
ส่งคนมาหน่อย ใครอยู่ในรถคันนี้คะเนี่ย รบกวนเปิดกระจกหน่อยค่ะ อยากรู้ว่ามีเอฆาตกรอยู่ในนี้ไหม
ปัญหาอะไร
ใครคะเนี่ย
รถเขาจะออก
ชื่ออะไรคะอันนี้ชื่ออะไรคะเนี่ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปเลย ผมจะเชื่ออะไรก็เรื่องของผม
คุณชื่ออะไรคะคุณเป็นคนของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่มาจากพรรคอะไรคะ
ผมก็เป็นผม
มาจากพรรคอะไรคะ
คนทั่วไปแหละครับ
เป็นมาจากภูมิใจไทยหรือเปล่าคะ
ทำไมล่ะครับมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
มาจากภูมิใจไทยใช่ไหม มาจากมาจากพรรคอะไรคะ
พรรคภูมิใจไทยครับ
อ๋อพรรคภูมิใจไทยอยู่ตรงนี้
เอามาเลย
พรรคภูมิใจไทยอยู่ตรงนี้
คุณอย่าขัดขวาง การเดินทาง มีปัญหาอะไรอะครับ
มีปัญหาค่ะเพราะว่าไอ้หนูเนี่ยมันฆ่ามันเป็นฆาตกรค่ะแล้วมันกำลังจะมาจับมือพรรคเพื่อไทย
ฆาตกรเรื่องอะไร
โอ้ยไม่รู้เหรอคะ
ไม่ทราบครับ
ไม่รู้เลยเหรอคะว่ามีประชาชนตายไปกี่คนบ้างจากโควิด
ทราบครับ
ไม่ทราบเลยเหรอคะ
ไม่ทราบครับ
สองหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบสามคนนี่กูท่องมาแล้วรู้บ้างปะ
โอเค ไม่ทราบครับ
มึงเยียวยาให้เขาอย่างแต่ละคนอ่ะฮะพรรคภูมิใจไทยอ่ะมึงนี่คือรถของภูมิใจไทย
เชิญเลย
อย่ามาแตะต้องตัวกู กูไม่แตะต้องตัวรถมึงนะ ทำไม
ใช้ภาษา
ไม่จำเป็นกูไม่จำเป็นต้องคุยกับไอ้พรรคพวกของฆาตกรดีๆคำพูดดีๆเนี่ยคือกูคุยกับคนดีๆทำไมกูต้องคุยกับมึงอย่างนี้ทำไมกูต้องคุยกับมึงเพราะ
อย่างนั้นเลยนะ ผมเน่าตรงไหน
เหม็นเนี่ยกินปลาก็เหม็น
เหม็นเหรอ
เออ
แล้วของคุณเหม็นไหม
อะดมดูก็ได้
นี่นี่
พอพอพออนุทินอยู่ไหน
เขาไปตั้งนานแล้ว
โอเคแล้วเนี่ยคันนี้ของภูมิใจไทยอ่ะ
ไหนอะ ไหนอะ
อ้าวเป็นคนของภูมิใจไทยไม่ใช่เหรอ
เอาแล้ว
แล้ว
คนของประเทศไทย
ว้าย
ว้าอะไรล่ะครับ นั่นคืออะไรครับ
เป็นคนของประเทศไทย
ใช่
อ๋อ
แล้วคุณใช่คนไทยเปล่า
เป็นพรรคอันดับหนึ่งป่ะเขาเรื่องมาป่ะ ก็ไม่ใช่
อะไรนะ อะไรนะ
โอ้
อะไรครับ
เสียเวลา
เสียเวลาก็หลบไปสิ
ประชาชนจำไว้เลยนะคะ อะไรจะไปทำอะไรเขา
ผมทำอะไรคุณ
อุ้ย
อะไร
ห้าสิไป ไป
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม สุดท้ายต้องถอยกลับเข้าไปใช่ไหมน้องไบรท์
เข้าไปในอาคารที่ทำการของพรรคเพื่อไทยลงไปที่ลานจอดรถชั้นใต้ดินนะคะ
นั่นแหละฮะและเจ้าตัวก็บอก หลังจากที่กลับเข้าไปเนี่ยคือเป็นเสียงคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ เนติพรคงจะไม่รู้จักหรือยังไงเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
เสียงที่ให้สัมภาษณ์อ่ะ
อืมแต่เมื่อกี้คุยกับเด็กก็เราก็พูดดีใช่ไหมพี่
เราเราก็ไม่จะไปทะเลาะอะไรกับเขาละเราแก่แล้ว
อืม อืม อืม
เขาก็ยังวัยรุ่นเนาะ
อืม
เจอเหตุการณ์แบบนี้กังวลไหมตั้งรัฐบาลต่อไปไหมพี่
อืม
ไม่ได้กังวลหรอกครับ
กับ
มันเป็นหน้าที่ที่พวกเราจะต้องเดินหน้า
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
ไม่งั้นเศรษฐกิจมันก็เดินหน้าไม่ได้
อืม
นักลงทุนจากต่างประเทศก็จะมาลงทุนก็ไม่กล้าเพราะเราไม่มีรัฐบาลที่ชัดเจน
อืม
นั่นแหละฮะ และหลังจากนั้นก็ยังเกิดเหตุการณ์อีกเนี่ยน้องไบรท์ อันนี้เข้าไปในลานจอดรถใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นลานจอดรถชั้นใต้ดิน ใต้ตึกพรรคเพื่อไทยอะค่ะ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม ก็เป็นบรรยากาศซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับเมื่อวานนี้ โอ้โห ก็ขึ้นอยู่กับพรรคเพื่อไทย หรือเจ้าของอาคารใช่ไหม
ค่ะ
เพื่อไทยอาจจะไปเช่าอยู่หรือยังไงเนี่ย
พอช่วงหลังก็มีการพ่นสีสเปรย์เป็นข้อความด้วยนะคะ
แล้วช่วงที่คุณอนุทิน ออกไปจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณอนุทินออกไปได้ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ คือ
แต่ว่าคือดูบรรยากาศตอนที่แกนนำพรรคเพื่อไทยออกมาส่งเนี่ยก็ดูตึงเครียดนะ มันก็ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ
ใช่
ที่ต้องเลิกแถลงข่าวกันอย่างรวดเร็วแล้วบอกขอให้ดูแลความปลอดภัยเนี่ย
ค่ะค่ะ แล้วจากนั้นก็เดินเนี่ยค่ะ คุณอนุทินทีแรกเข้าลิฟต์นะคะ แล้วคุณภูมิธรรมก็เลยบอก ถามหาคุณศักดิ์สยาม ถามหาเลขาภูมิใจไทยอะค่ะ
อืม
แล้วสุดท้ายก็มาทราบว่ารถจอดอยู่ด้านข้าง ก็คือไม่ต้องลงลิฟต์อะค่ะ
อืม
รถอยู่นี่เหรอ งั้นรถอยู่นี่ไป ขอขอขอทางนิดนึงขอทางนิดนึง ขอทางครับขอทาง ขอทางขอทางขอทาง ขอทางขอทาง อ่ะหนูหนู
อืม นั่นแหละฮะ ก็บรรยากาศก็เครียดนะ
ค่ะ ก็แล้วก็ดูจะรีบส่งจะได้ให้ให้รีบกลับไปอะค่ะ
อ่า นักข่าวยังถามมิ้งช็อกอยู่เลยอ่ะ
ค่ะ แต่คุณอนุทินก็
คุณอนุทินก็หัวเราะ
ค่ะ
อ่ะท่านผู้ชม นี่เป็นบรรยากาศซึ่งเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งในทางการเมืองเมื่อวาน แล้วก็เป็นข่าวใหญ่คู่ขนานกับการแถลงจับมือระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทย ขณะที่จุดที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องตามดูกันต่อ พรรคต่อไป
อืม
ที่จะมาจับมือกันเนี่ยนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมถูกไหม
เพราะคุณภูมิธรรมบอกแล้วว่าเดี๋ยวเห็นภาพแน่ทั้งสัปดาห์นี้
แล้วจะใช้ที่ไหน
ค่ะ
เพราะเชื่อว่ากลุ่มมวลชนทะลุวังอาจจะมาปักหลักหรือไม่ประกันอันนี้ก็ไม่รู้นะ
อืม ค่ะ
เพราะเขาก็ยืนยันอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ